ก้าวไกลแจงยิบโยพงศธรมีรายได้ไม่ถึงเกณฑ์เสียภาษีเชื่อมีขบวนการดิสเครดิตนะครับก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาเลยนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าคนของพรรคก้าวไกลนะครับเวลาที่มีอะไรก็แล้วแต่นะครับจะต้องเอาประเด็นมานะครับเพื่อดิสเครดิตอันนี้มันคือเรื่องปกติธรรมดามากเพราะว่าอะไรครับประชาชนนิยมชมชอบในพรรคก้าวไกลนะครับประชาชนไปที่ไหนก็ให้การต้อนรับซึ่งแน่นอนครับว่ามันก็ส่งผลนะครับกับนะครับฝ่ายตรงข้ามอยู่แล้วแน่นอนครับฝ่ายตรงข้ามก็ต้องใช้ทุกวิถีทางหรือใช้ทุกวิธีหรือใช้ข้อมูลเพียงแค่เล็กๆน้อยๆออกมาสร้างประเด็นทำให้คนนะครับสงสัยได้ทำให้คน เอะใจทำให้คนคิดไปต่างๆนานานะครับแต่จริงๆแล้วถ้าถามว่าวันนี้เอาข้อมูลต่างๆออกมาเปิดโปงให้หมดออกมาเปิดเผยให้หมดเนี่ยมันก็คือเรื่องปกติแต่เวลาที่เอาข้อมูลออกมาเปิดเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็อย่างที่บอกว่าเอามาเปิดแค่ว่าจุดประเด็นสร้างกระแสเพื่อให้คนคิดและเพื่อให้คนนะครับทำการเขาเรียกว่าดิสเครดิตกันนั่นแหละครับอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับคนของพรรคก้าวไกลก็เป็นเรื่องปกติครับเพราะว่าตอนนี้เขาต้องทำทุกวิถีทางทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้พรรคก้าวไกลเข้ามามีอำนาจได้เนื่องจากนโยบายของพรรคก้าวไกลเรื่องของการปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันโกงกินรับสวยนะครับรับสินบนนะครับการที่ทลายทุนผูกขาดลดอภิสิทธิ์ชนลดอำนาจกองทัพซึ่งแน่นอนครับนี่หลักของเราเนี่ยมันส่งผลกระทบกับนะครับการที่นะครับคนที่อยู่นะครับคนที่มีอำนาจนะครับที่ตอนนี้ทั้งโกงทั้งกินทั้งทุจริตทั้งคอร์รัปชันนะครับทั้งเรื่องของยาเสพติดโอ้โหสวยเสยเยอะแยะมากมายเขาต้องพยายามขัดฝางเพื่อไม่ให้พรรคก้าวไกลเข้ามามีอำนาจในรัฐบาลได้เพราะไม่งั้นพวกเขาจะโกงจะกินจะทุจริตคอร์รัปชันได้ยากลำบากยิ่งขึ้นแน่นอนครับ ก้าวไกลแจงยิบโยพงศธรมีรายได้ไม่ถึงเกณฑ์เสียภาษีเชื่อมีขบวนการดิสเครดิตนะครับก้าวไกลแจงโยพงศธรเนี่ยมีรายได้จากตำแหน่งผู้ชำนาญการสสไม่ถึงเกณฑ์เสียภาษียื่นแบบฟอร์มต่อกกต.ถูกต้องเชื่อมีขบวนการสาดโคลนดิสเครดิตลั่นมาสู้กันเอาชนะใจประชาชนดีฝ่าเมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 29 สิงหาคมที่พรรคก้าวไกลนายรังสิมันต์โรมโฆษกของพรรคก้าวไกลเนี่ยและนายพงศธรสอนเพชรนรินทร์นะครับผู้ เลือกตั้งนะครับผู้สมัครเลือกตั้งซ่อมสสเขต 3 จังหวัดระยองของพรรคก้าวไกลเนี่ยแถลงในกรณีข้อกล่าวหาด้านภาษีและคดียักยอกทรัพย์ นายรังสิมันต์กล่าวว่าตามที่ปรากฏในข่าวว่าตั้งแต่ปี 2562 นายพงศธรทำหน้าที่เป็นผู้ชำนาญการประจำตัวสสของนางสาวเบญจาแสงจันทร์นะครับมีเงินรายได้ประมาณ 15,000 บาทต่อเดือนเมื่อคำนวณตลอดทั้งปีมีรายได้ไม่เกิน 180,000 บาท ซึ่งเป็นตัวเลขไม่เกินที่กฎหมายกำหนดให้จ่ายภาษีดังนั้นนะครับเมื่อตลอด 3 ปีที่ผ่านมานายพงศธรก็ไม่ได้ยื่นแบบฟอร์มภาษีทั้งที่ตัวเองก็โดนหักภาษีณที่จ่ายและนะครับ ได้นะครับและได้ทำฟอร์มนะครับสส 4/47 เพื่อยืนยันว่าตัวเองมีรายได้ไม่ถึงเกณฑ์การเสียภาษีกรณีที่สื่อพาดหัวข่าวว่าโซเชียลทั้งขุดทั้งแฉนายพงศธรไม่ได้เสียภาษีเงินรายได้บุคคลธรรมดาพบชีวิตหรูหราฟู่ฟ้าขายเบียร์ใส่ ขายเบียร์ใส่กันเป็นลังๆนะครับอีกด้านนะครับขุดกันไปถึงนะครับคดียักยอกนะครับปี 61 ขอชี้แจงว่ากรณีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นายพงศธรได้ร่วมหุ้นกับเพื่อนเพื่อดำเนินธุรกิจนี้จริงแต่การประกอบธุรกิจดังกล่าวไม่ก่อให้เกิดรายได้ที่นำไปสู่การปันผลจนถึงปัจจุบันนี้เมื่อไม่ได้รับเงินปันผลก็ไม่เคยต้องไปยื่นนะครับเสียภาษีในกรณีดังกล่าว ดังนั้นนะครับรายได้ของนายพงศธรช่วงที่ผ่านมานะครับมาจากการทำหน้าที่ตำแหน่งผู้ชำนาญการสสเท่านั้นนะครับประเด็นต่อมาก็คือคดีของนายพงศธรนะครับเคยถูกแจ้งความร้องทุกข์ในคดียักยอกทรัพย์ซึ่งข้อเท็จจริงปรากฏอยู่ชัดเจนแล้วว่าสุดท้ายตำรวจมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องนายพงศธรจึงยังมีคุณสมบัติครบถ้วนลงสมัครรับเลือกตั้งได้ ขอยืนยันว่าเราเข้าใจดีในการตรวจสอบและเราก็ยินดีเพราะถือเป็นมาตรฐานขั้นต่ำนะครับที่สำคัญที่จะทำให้เกิดการเมืองโปร่งใสแต่เมื่อพิจารณาจากการพาดหัวข่าวและประเด็นที่มีการโจมตีต้องเรียกว่าเกินเลยจากข้อเท็จจริงไปมากสุดท้ายคงคิด เป็นเรื่องอื่นไม่ได้ว่าคงจะมีกลุ่มบุคคลนะครับใครบางคนหวังใช้ข้อเท็จจริงนะครับเหล่านี้นะครับหวังผลประโยชน์ทางการเมืองจากการดิสเครดิตนี้ผมขอฝากว่าอย่าเลยเรามาสู้กันเพื่อเอาชนะใจประชาชนมากกว่าจะมาใช้การสาดโคลนนะครับดิสเครดิตทางการเมืองจะดีกว่านายรังสิมันต์กล่าว ด้านนายพงศธรเปิดเผยว่ามีประชาชนติดต่อสอบถามเข้ามาจำนวนมากโดยตนเองนะครับยังมีกำลังใจดีไม่หวั่นไหวหรือกังวลต่อกรณีดังกล่าวเพราะเชื่อว่าทุกวันนี้พ่อแม่พี่น้องทุกคนมีวุฒิภาวะแยกแยะข้อเท็จจริงได้ครับก็อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลที่ออกมานะครับเรื่องของการที่นะครับไม่เสียภาษีบุคคลธรรมดาซึ่งแน่นอนครับการเสียภาษีรายได้บุคคลธรรมดามันจะมีข้อจำกัดอยู่ตรงที่ว่ารายได้เท่าไหร่ต่อปีถึงไม่ต้องเสียภาษีรายได้บุคคลธรรมดาซึ่งแน่นอนครับถ้าจากข้อมูลที่ออกมานี้นะครับก็ เท่ากับว่าถ้ามีรายได้เดือนละ 15,000 บาทก็ไม่จำเป็นจะต้องเสียภาษีรายได้บุคคลธรรมดานะครับก็อันนี้คือเป็นสิ่งที่ออกมาก็อย่างที่บอกนะครับว่าพรรคก้าวไกลนะครับโดนโจมตีทุกด้านทุกแง่ทุกมุมอยู่แล้วนะครับยังไงก็แล้วแต่แล้วก็ข่าวนะครับในการพาดหัวข่าวก็คือบางคนเนี่ยอ่านแค่พาดหัวข่าวแต่ไม่ได้อ่านเนื้อข่าวก็ทำให้เข้าใจผิดในส่วนนั้นได้มีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคลิปหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ